ชอบหรือเปล่า ชอบกินหรือเปล่า ถ้าไม่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะน่ะ เอาไปสองห่อได้เลยค่ะ มันจะ
NichaNeya Family ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาที่โลตัสนะคะ ก็เดี๋ยวเรามีภารกิจให้เด็กๆนะคะ เราจะซื้อขนมไปกินโรงเรียนพรุ่งนี้ คนละสองชิ้นนะคะ ก็จะซื้อตามสีเสื้อที่ตัวเองใส่เลยแล้วกันนะคะ โอเคไหม ของน้องนิชาสีแดงพี่เนย่าสีชมพูไปดูซิว่าจะมีไหมคะ รวมกันแล้วไม่เกินหนึ่งร้อยบาทค่ะไป เอาไปกินที่โรงเรียนพรุ่งนี้นะคะ ใหญ่ไปหรือเปล่าไปกินโรงเรียนนะ ไม่ได้กินที่บ้าน ลองไปเดินดูก่อนเดินดูทั่วๆก่อนสีแดง อ่ะลองมาดูซิว่าใครจะเจอก่อน มีประโยชน์ไหม กินแล้วฟันไม่ผุ อันนี้สีแดงค่ะ อ่าอันนี้สีอะไร สีแดง อ่าโอเค อีกหนึ่งห่อค่ะ
พรุ่งนี้น้องใส่หมดชุดแม่มดต้องเตรียมของสีแดง
ค่ะ เดี๋ยวมาดูพี่เนย่ากันนะคะ ว่าเขาจะเลือกได้หรือเปล่า สีชมพูนะคะ แล้วแต่เลยค่ะ จะเลือกอันไหนก็ได้ ไปกินที่โรงเรียน อันนี้กินยากไหมที่โรงเรียนคุณครูว่านะเนี่ย ฟันผุนะ ได้หรือยัง ได้หรือยัง สีแดง ถ้าฟันผุไม่ต้องซื้อนะคะ ฟันผุหรือเปล่า ฟันผุหรือเปล่า ลูกอมอะฟันผุไหม
เยลลี่
เก็บของขึ้นก่อนค่ะ เขาใครทำร่วงไว้น่ะ
ไม่ใช่
ไม่รู้ใครทำร่วงไว้ เก็บขึ้นมาวางไว้ก่อน ต้องมีน้ำใจค่ะ เขากำลังหาที่ไว้นะคะ เนี่ยลองดูซิมาจากตรงไหน สีแดง เอาอะไรบ้าง ลูกอม กินแต่ลูกอมมีประโยชน์เหรอ ลูกอมอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ลูกอมเยลลี่
เยลลี่ เยลลี่สองอันเลยเหรอ ลองเดินดูอย่างอื่นก่อนค่ะ
แล้วก็เป็นเยลลี่เลยค่ะ
เยลลี่กับเยลลี่จะกินแต่เยลลี่เยลลี่เหรอคะ ที่อื่นก็มีนะ ขนมมันไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเต็มเลยอ่ะขนม เนี่ยนิชาขนมเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ทั่วไปหมดเลย นิชา เห็นไหมคะ มันไม่ได้มีแค่จุดนี้จุดเดียวนะคะ ขนมมีตั้งเยอะแยะ เนี่ยมีทั้งโซนเลยเนี่ยมาดูสิคะ นิชา อันนี้มันมุมลูกอมไปดูมุมนี้ค่ะมาดูมุมอื่นบ้าง หาแต่มุมลูกอมนะคะทุกคน ลองเดินดูให้ทั่วก่อนเร็วๆ เนี่ยมันมีทั้งชั้นเลยทุกทั่วไปหมดเลยมาดูทางนี้ก่อนค่ะ เนี่ยตั้งเยอะแยะไปเนี่ยลองดูสิ มามาเดินดูเนี่ยเดินดูสิคะมีไหมสีแดงนะหนูอ่ะ เนี่ยกับสีแดงเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยฝั่งนี้ก็มีสีแดง เนย่าได้อะไรคะ
ได้ช็อกโกแลตกับขนม
อ๋อได้สองอย่างนะคะได้ขนมช็อกโกแลต จริงขนมสีชมพูนี่เยอะมากเลย ไปไหนแล้วล่ะ อันนั้นมันสีชมพูไม่ใช่สีแดง สีชมพู น่ะเดินดูซิขนมมีตั้งเยอะน่ะนิชา ซองสีแดงได้นะคะไม่ใช่ว่าเนื้อข้างในต้องเป็นสีแดงนะ ใช้ซองสีแดงก็ได้ เอาอะไรคะ จะสาหร่าย เผ็ดหรือเปล่าดูซิเผ็ดหรือเปล่า สไปซี่เผ็ดนะ กินได้หรือเปล่ามาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็มีตั้งเยอะเดินดูให้ทั่วก่อน เนี่ยมีไหมซองสีแดง เขากำลังเลือกอยู่นะคะ ดูซิมีไหม ชอบหรือเปล่าชอบกินหรือเปล่าถ้าไม่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะน่ะ เอาไปสองห่อได้เลยค่ะ มันจะเผ็ดนิดหน่อยนะคะ hot spicy หนึ่งแถมหนึ่ง เนย่าเอาอะไรคะ
พอค่ะ
เอาเนย่าเปลี่ยนใหม่นะคะทุกคนเนย่าเป็นแบบนี้นะคะสรุปนิชาเอาอะไร นิชานี่คุ้มนะเนี่ยได้สองห่อเลย อ่ะ
แบ่งกับเพื่อนได้
แต่ว่ามันเผ็ดระดับสิบเลยนะนิชา
กินได้
กินได้นะ
เตรียมน้ำไว้ให้นักด้วย
กินละเตรียมน้ำไว้ด้วย เอาแบบนี้ใช่ไหม มันโปรโมชั่นเท่าไหร่ มันสามสิบเก้าบาทแต่ว่าซื้อหนึ่งห่อได้หนึ่งห่อเลย อ่ะไปได้เอาเอาเท่านี้ใช่ไหมคะเพราะว่าได้คนละสองอย่างอ่ะไปชำระเงินค่ะ